ถึงแล้วเย่เย่หาดคนไทย2นะครับ เดี๋ยวนำพา FC ทุกท่านนะครับมาชมทะเล มันคือทะเล ก้าวว้าวว้าวว้าวมีโขดหินด้วย ฮัก บ่ฮัก ฮัก บ่ฮัก ก้าวโอ้โหพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยงามมากเลยนะครับโอ้ยเริ่มจะเลี่ยมตาแล้ว นี่คือหาดคนไทย2จังหวัดภูเก็ต อ้าววันนี้ไม่มีใครมาตกปลาเลย ว้าวมีนกด้วยพูดอะ เสียงทะเลนะครับซัดฝั่ง วันนี้โชคดีนะครับเขามาเติมน้ำทะเลนะครับเมื่อกี้เห็น รถน้ำมาจอดอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ยมีรถน้ำมาจอดอยู่ตรงนั้นเขามาเติมน้ำทะเลเต็มแล้วครับ แล้วตอนเย็นก็จะมีเรือมาสูบน้ำทะเลเอาไปทำน้ำปลานะครับ ปรงปงฉิง นี่คือบรรยากาศร้านอาหารนะครับ คนไทย2นะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกปลานะครับ บังแดดก่อน <laughs> ว้าวตรงนั้นเป็นเนินทรายนะครับ อันนั้นเขาปัก ไม้ไว้ทำอะไร น่าจะเอาไว้หาปลาหรือเปล่า โอ้ตรงโน้นก็เป็นบ้านคน ต่อออกมานะครับ เห็นทะเลแล้วนะครับใครไม่เคยเห็นทะเลว้าว มันเป็นแสงแดดส่อง แล้วก็สะท้อนลงมาผืนน้ำนะครับ ระยิบระยับสวยงามมากเลยนะครับ เมื่อก่อนตอนอาจารย์เงาะเกิดที่ออสเตรเลียก็เป็นแบบนี้ครับ เบอร์ปรงปงฉิง ไลฟ์สดดีไหมเนี่ย <laughs> เรือก็ไม่มีได้ยินแต่เสียงคลื่นซัด ไม่มีใครมาตกปลาเลย เสียงคลื่นซัดซา ดูเหมือนไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่บางทีไม่มี เธอ คลื่นซัดหาฝั่ง เหมือนใจรำคำครวญหา จากกันไปตามเวลา จากไปแล้วไม่ต้องกลับมา เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงบ๊ายบายขอบพระคุณ FC ทุกท่านติดตามรับชมรับฟังนะครับไม่ได้กลับไปหาเพื่อนนะโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับใจเย็นๆนะครับหลังสงกรานต์กลับไปหาแน่นอนนะครับโปร่งโปร่งชึงบ๊ายบาย